สวัสดีครับอยู่กับผมพ่อ
สวัสดีครับ ลูก
เล่นเกมครับ
ต่อครับ
โอเคต่อเนื่องเลยตรงนี้ คลิปนี้เราปรับปรุงเรื่องเสียงแล้วนะครับเลยไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดู
มาถึงตาย ขออีกทีได้ไหมจ๊ะ
เอาละครับก็ ยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปของเราใหม่ๆนะครับที่ลงไปนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชม ครับ เอาล่ะเป็นยังไงดิ้นใหญ่
โอเคตาย
ให้ทีนึงครับ ให้โอกาสลูกชาย
สองรอบเลยนะวันนี้มือไม่ขึ้นหรือไงเนี่ย
นี่ไม่ขึ้นซะด้วย มือไม่ขึ้นนี่มันเป็นคำศัพท์ของอะไรครับคำพูดของอะไร นักเล่นหรือเปล่า ยิงแขนไปก่อนเลยเสร็จแรก แขนขาดไปตัวแล้ว shotgun ไงลูก
ไม่มีครับ
shotgun อะเราไปไหนหมดอ่ะเดี๋ยว เมื่อกี้หนูทำไง อ๋อ X ซูม อ้าวไม่ใช่กดอะไรซูมอ่ะ
ไม่ใช่ครับ sniper นี้ไม่มี scope
เวรกรรมแล้วเราจะสู้ยังไงแล้วลูกจ๋า ไม่ใส่ลูก ไอ้เวรกรรมอยู่หลังไม่รู้ อะไรก็อีกทีแหม่สลับกันตายมันจะช้าไม่ใช่อะไร เดี๋ยวถ้าลูกยิงยากนะเนี่ย มันจะเหมือนทูมเอ้าเวรกรรมยังไม่ได้อะไรเลย เอ้าหนักเลยว่ะ อ๋อมันเลยแล้วล่อไปทางนู้นเลยอะเนาะ เอ้า ที่ระเบิดไฟมีไหม
ไม่มีระเบิดอะไรเลย
โอ้ ยิงไม่เป็นเลย แล้วเหมือนจำได้นะไอ้โอ้ต้องยิงหัวด้วยเหรอ
หัวเท่านั้นครับ
โอ้โหดมากไป โอ้ดอกสุดท้าย ลูกสุดโอ้โห
ไม่โดน
งานเข้า
ยากเว้ย
โอ้ย โป้งป้าง
วิ่งลงเลยครับวิ่งลงรู
เดี๋ยว อุ้ยมาแล้ว อ๋อเราต้องไปนั่งป่ะ เพราะถ้าเราไม่นั่งมันมาแน่ฮะ มา ใส่ลูกไปก่อนแล้วกัน เหมือนจะมีตัวทางซ้ายอีกตัวปะ
ตายหมด
อ่าฮะ มีอีกนะแต่ว่า กดอะไรย่องวะกดอะไรย่อง อ๋อกด O กด O กด O อ้าวจบครับ อ่าฮะอ๋อนั่นเพื่อนเราเราต้องไปหาเพื่อนก่อนไหม อ่าฮะเราเคลียร์แล้วนะข้างบนอะ
ลงล่างครับ
ลงเหรอเอ้ยตรงนั้นมีดอก
ลง
เห็นมันแวบๆอ่ะเห็นไหมเห็นไหม
แต่ยิงไม่โดนนะมันก็เลย
ใช่ ดีดิ เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวใช้อ่ะ
ลงล่างครับ
แสดงว่าเกม แสดงว่าไอ้เนี้ยเขาเราใช้เนี่ย sniper กับธนูอ้าวตอนลูกเล่นมีอ๋อหรือเราลงมาคนละรูเราลงมาคนละรูเปล่า
ก็มันขึ้นไปหมดแล้ว รูเดียวกันครับมันขึ้นไปหมดแล้ว
อ่ะฮะขึ้นไปเป็นไงโดนเราสอยหมดละ เปิดไฟฉายนะกด R3 นะครับ มันเคลียร์มันเคลียร์ มันเคลียร์นี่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 ต้องเตียนี่ต้องเตียต้องเตีย เป็นงานเป็นงาน ประมาณนี้ โอเคคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเป็นคลิปทดลองคลิปที่2แต่คลิปนี้คงจะแบบว่าสมบูรณ์แล้วเพราะว่า ครั้งที่แล้วคลิปที่แล้วไมค์มันเกิดเสียขึ้นมานะครับอีตอนลองไม่เป็น พอจะอัดปุ๊บเป็น
เฮ้ย
เอาละ คุณอยู่ตรงนั้นเหรอมา
ลูกกระสุนครับ
เฮงมาเล่นเลยก็ได้ไขปริศนา โอเค ไปไปไป go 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 ดีสวยโอ้ถ้าได้อีกสักอันจะดีเลยเราไม่เหลืออะไรเลยเนาะ นั่นเราก็มาใกล้มากแล้วนะ พวกเราต้องขึ้นไปข้างบนครับ ต้องการบันไดนั้นมันจะ work มาก ดูให้ดีครับไล่ดูให้ดีเฮงมันต้องวิ่งมาจากทางไหนอะไรยังไงนี่ซ้ายมือซ้ายมือป่ะอ๋อบูธเหรอ
นี่ไง
นึกว่าซ้ายบูธมันมีทางขึ้นมาเดี๋ยวฉันจะให้บูธ นั่นแหละ บูธฉันขึ้นไปครับบูธมีครับ เกาะไว้ โอเคอันนี้กดปิด มือขวา เร็วหน่อยแล้วกันระวังด้วยล่ะฉันรู้นะ
ต้องอ้อม
ประมาณนี้
อ้อมยาวเลยกู
ไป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 
เอ้ย โอ
ยังดี้นะที่เรารอบคอบเนาะ
มีคิกเกอร์
สวยโหยังดีที่ลูกชายรอบคอบธนู ไม่นูมาแน่หรือจริงๆอ่ะเราไม่ใช้ธนูก็ได้นะเฮงแล้วเราล่อมันมาทีเดียวแล้วยิงแบบ วิ่งก่อนลูกใช้ปืนแล้วใช้ปืนแล้วเฮงอย่างงกเพราะมันไม่ตาย
จบ
อ๋อมันมีมีดใช่ป่ะอ๋อ โอ้สวยเลยได้ปะได้ปะ
ฉี่ เรียบร้อยระเบิดไฟ
อ่าฮะ ยาล่ะ
ยาไม่ได้ครับ
จริงเหรอ
ใช่
ไม่มีแล้วเหรอลูกดูให้ดีสิลูกไม่มีแล้วเหรอ
ไฟ แผ่นไม่มีแล้วครับ มีแต่ระเบิดตะปู
แหม่ยังงกต่อ เกิดมาพร้อมกับความขี้งกจริงๆมันยังมีอีกนะลูกก็แก๊กไขข้อเสื่อม
รู้แล้วครับ
ล่างขวาเดี๋ยวว่าเราเอาสไนสอยแม่งได้สอยเลย เอาธนูก็ได้อะ แต่จริงๆอย่างว่าทฤษฎีนี้ก็โอเคนะที่เตี่ยบอก คือแบบล่อมันมาทีเดียวแล้วจบเคลียร์ไปเลยแบบเตี่ยเมื่อกี้ ฟุก
ฮะ ธนูบักหายไปเลยเตี่ย
ไม่บักไม่บักจมนั้นเห็น
จมดินเหรอ
จมสโนว์จมหิมะ
ก็นั่นแหละมันบักเตี่ย
มันอยู่มันให้เราไปเก็บได้ลูกมันจมไปครึ่งดอกมั้งรู้สึกโอ้ตัวนี้รักเด็กเนาะ ผ่านประตูนี้ไปครับ สู้ผ่านนะเหมือนเดิม
แต่มาให้เราไปก่อนนะมันรักเรา
รักเด็กไหม
ปล่อยเราไปตายก่อน
ขึ้นบันไดก่อน
ปล่อยเราไปตายก่อน
พวกเราจะต้องค้นหาทางออกจากที่นี่ โอ้แม่งชิดแล้ว
เดี๋ยว โอ้โหความขี้งกไม่เคยเข้าใครออกใครจริงๆ
อ๋อตรงนี้ เดี๋ยวน่าจะมาเป็นเบื่อเลย โอเค ตอนนี้ก็ภาพชัดเปี้ยะ
พลพรรคนักขี้งก
แน่นอนแน่ ภาพชัดเปี้ยะแน่นอนอย่าเพิ่งลูกเก็บของก่อนเก็บของก่อนเก็บของก่อน
เดี๋ยวใส่ถุง Identify โอ้โหระเบิดตะปูสำรวจ
identify ไหนมา เลยไม่น่าสังเกตเลย identify แปลว่า ระบุนะ
นั่น
ระบุหรือไม่งั้นก็แบบ แยกแยะอะไรอย่างเงี้ย
เรียบร้อย ของฟรี
identify น่าจะเป็นแบบ
โอ้โมโลทอฟฟรี โอ้โห
Identity identify อะไรเนี่ยมันจะคล้ายๆกันหน่อย
เตี๋ยรู้สึกแปลกๆไหมครับมันให้ของเราเยอะขนาดนี้เนี่ย
ประมาณแบบระบุหรือแยกแยะแน่นอนครับมีแน่นอนตรงนี้เอ๊ะ มีอีกไหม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 ระเบิดหนามระเบิด
เต็มแล้วครับมันเต็มแค่ 3 อัน
แล้วอย่าง แล้วเราไป แบบแจกแจงไประเบิดควันระเบิดแควนอะไรได้อีกไหม
ไปไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเราบู๊ตรงนี้เสร็จเราอาจจะต้องแบบพอก่อนสำหรับ part มีของในลิ้นชักครับลูก ฮะเมื่อกี้เขาให้ไปสำรวจข้างบน
โอ้ฟูแล้ว
เราฟูเราจำไว้มันมาแล้วครับแน่นอนแน่ เมื่อกี้นี้สำรวจคนข้างบนด้วยนะ ธรรมดา
โอ้
พิกเกอร์มาในนี้งานเข้าแน่ อยู่กับอีตังหอเนี่ย
เอ้ย
น่าจะรอดอยู่นะลูก
นี่ นี่ นี่นี่
นี่อย่าดูถูกเด็กอย่าดูถูกเด็ก โอ้ยจะเล่นตัวหน้าไปโดนตัวหลัง
เอ้า
เดี๋ยวในลิ้นชักมีนะลูกมีลูก ถอยออกมาบ้าเหรอ
เห็นเพื่อนมันยิงสตันแล้วไง
ไม่คิดว่าจะทำแบบนี้เลย
ก็
เดี๋ยวขอกลางๆหน่อย
เห็นเพื่อนมันยิงสตันแล้วครับก็เลยกลัว
พร้อมไหม พร้อมอะไรเพิ่งจับจอย พร้อมอะไรเพิ่งจับจอยเนี่ย
มาครับโอ้ไอตัว
เขาถามพร้อมไหมแต่เขาหันหน้าไปทางอื่นทำไม
ยิงก็ได้ ยิงก็ได้เตี่ยฟันก็ได้ไอตัวธรรมดา
หรอ
ตัวกระสุนเตี่ย
เดี๋ยวเล่นก่อนทีอ๋อหรอ
ฟันดีกว่าฟันดีกว่าอุ้ยเข้าหัวไปเลยมั้ย
นี่เข้าหัวไหมเงี้ย แม่นไหมเงี้ย Clicker มา Clicker Clicker มาแล้วครับ หนีดิครับ
อ๋อ
กลัวมันจะมาทางอื่นอีกนะครับ เฮ้ยเป็นบ้าบอนะ Clicker ท้องก็ต้องยิงแล้ว Clicker เพราะว่าไม่ได้ครับเรา
ขาหลุดเลย
ปล่อยไว้ไม่ได้อุ้ยเหมือนจะน้ำลายลูกหรือเปล่ากระเด็นมาที่เข่า เอ้ยตรงนั้นที่นั่นบนหลังคาครับรู้
มันเต็มครับมันกระสุนเอาได้แล้ว
ได้แล้วครับเมื่อกี้ยิงไปแล้วลูกชายมันจะต้องมาอีกแน่นอนครับ
ลูกพอปครับ
เราดู Clicker อย่างเดียวตอนนี้
น่าลูกพอปเลยอะโอ้ยิงโอ้ยโอ้มีดก็ได้ครับเปลือง
ป๊อกไม่โดน
บอกแล้วว่าเปลืองกระสุน
อุ้ยจิ้มเข้าตาครับฟิวโหด
ไม่ได้จิ้มตาครับจิ้มเข้ากลางหัวกระบาลเลยครับ
อุ้ยจะตายดิ กูจะตายแล้วอ่ะอุ้ย Clicker มาเดี๋ยวหนีก่อนอีกแป๊บนึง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 ยาก็จะเติมกดอะไรในยา
อันยา
กดว่ายเราทิ้งอะไรไปแล้วล่ะลูก
ทิ้งอะไรไปอ่ะ
กดอะไรวะ
พันครับอ่ะ
โทรทำไม่เป็นอ่ะ
ก็กดปุ่มยิงอ่ะเมื่อวานเราก็เพิ่งเล่นเตี่ย
ลืมว่ะ ลืม <laughs> จะเริ่มตรงไหนให้เนี่ยโอ้เริ่มตรงนี้ให้เลย
มีของ
แต่เราจะแย่ดิ
ก็มีสแน็ค
เดี๋ยว ตัวนี้มาแล้ว โอ้ ใช้อนาล็อก ยิงแล้วไม่ตายอ่ะ โอ้ ช่วยลุงก่อน โอ้ยแล้วมึงมาแจมข้างหลังกูทำไมเนี่ย โอ้จะตายแล้วอ่ะ โอ้โหแล้วไม่เหลือพลังอะไรเติมแล้ว
น่าจะเหลืออยู่เตี่ย
เดี๋ยว Clicker มาเดี๋ยว
ลองกดดู
หมอบกดเลยนะโอ้ มันมีตัวเดียวเองนะ
มี Clicker อยู่ตัวเอง
อ๋อสองตัวสองตัวสองตัวมันมีบนนี้ตัวนึงเห็นยัง
ก็ถึงว่า
อีตาลุงอ่ะ
มันมาด้านหลังได้ยังไง
อีตาลุงอ่ะไปยิงเรียกมันอ่ะ
โอ้ยเตี่ย
ใส่ลูกอยู่ใจเย็นลุง จะเล็งหัวซะด้วยนะ
ช่วยลุงฟันได้อะ
ทะลึ่งไหมล่ะ
ถ้าลุงโดนเขมือบอะกดวิ่งเข้าไปสี่เหลี่ยม
โอ้มีผีอ้วนอีก ไหนว่าระเบิดไฟอ๋อโอเค โอ้เราจะสู้ยังไงล่ะเนี่ยเอาเวรกรรมเปิด no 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 ผีอ้วนนี่ทีเดียวตายลืมเลย แต่ช้าเลยทีเดียวตาย
ปลาเตี่ยปลา
ปลาเตียปลา อ้วนนี่ต้องหลายทีโอ้โหตายแน่พลังหมดแล้วจ้าหนีก่อน
Look like big fucking guy
fucking guy ครับนี่ fucking guy อุ้ยเจอพลังพอดีเลยอะไรเฮงรู้แล้วไป
ไม่ล่ะเตี่ย กิ้งไก่
โอเคเดี๋ยวเราตัดได้เราตัด โอ้คราวนี้ อ้าวพลังเต็มให้เราเฉยเลยดีว่ะใช่ป่ะเขารู้ไงว่าเฮ้ยเฮียพอลูกคุณนี้แม่งอ่อนเว้ย <laughs> เติมพลังให้
นี่
เกมนี้มาใส่จังหวะเหมือนกันนะเราจะซีซัวต่อยไม่ได้เด็กเกมอะไร
นี่
ซ้ำเลยให้ตัวนี้ช่วยช่วยแจ๊ะ
ลูกแจ๊ะ
รอบนี้ผ่านแน่นอนเดี๋ยวคิกเกอร์มาบนหน้าต่างตัวอุ้ยมันเปลี่ยนที่มาเป้าวะ
นี่
ว่าเหรอลูกใช้ปืนธรรมดาเลยเหรอหมดแล้วลูกหมดแล้ว
เช็ด
นี
นี่ล่ะ
่จบมีตัวหนึ่ง ไม่ตายด้วย
โอ้ย fucking guy
ถูก มีลูกนะมีลูกขวามือมีลูกขวามือมีลูกขวามือ
ขวามือลูกขวามืออยู่ไหนวะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เจอแล้วเจอแล้ว
ไฟด่วนลูก เก็บพลังได้เก็บนะเก็บพลังได้เก็บ
นี่ไงล่ะกูปาแบบ no scope
เก็บพลังได้เก็บนะ เพราะว่า เพราะเมื่อกี้ตีพลาดมาตายตรงนี้แหละ
นี่ไงล่ะ
มาแล้ว
รู้จักปาไฟแบบ no scope ป่ะเนี่ย ปาไฟแบบ no scope
มันปลามาเหมือนกันลูกจ๋าอับละอองเอง เติมพลังได้เติม
นี่ไงล่ะ big fucking guy
เก็บชัวร์
รู้สึกจะยิงเสานะเมื่อกี้
ผ่านโอเค
Burn baby burn
ฮะ บาร์บีบูเบแปลงกายเป็นบูรินดูให้ดีครับ
No, I think we did it.
แกรู้ใช่ไหมพวกเราคิดไง
คิดอย่างนั้นแหละคิดยังไง
แล้ว อย่าทำให้ฉันต้องมาผิดหวังอ่ะ disappoint แปลว่าผิดหวังนะครับ
โถอยู่มาขนาดนี้แล้วมึงยังจะมา
อย่าทำให้ฉันต้องเสียใจต้องผิดหวัง
ผิดหวังผิดหวัง
ฟังคุย
เดี๋ยวฟันหัวขาดเลยร้องผิดหวัง
ฟังนะ
ปัง
ไม่มีผู้ติดเชื้อแล้ว
That's heavy. All right,
แล้วจะบอกอะไรฉันนะ
let's head on back. Check on that buck of ours.
เอาล่ะ Head on back แปลว่าอะไรไม่รู้เลยพอเจอคำนี้สตันเลยไม่ได้แปลต่อเลย ก็คือเรื่องราวประมาณว่าเขาก็จะไปเอายาเ พราะว่าเอลลี่เขา
Well, you handled yourself pretty nice back there.
ต้องการ ยา คุณจัดการ
I'd say we make a pretty good team.
ฉันมองพวกเราต้องทำ
เป็นทีมที่ดี
Lucky?
พวกเรามีโชคที่ดีโชคเห
No.
รอ
No such thing as luck.
ประมาณว่าไม่เชื่อในโชค
Now, you see, I believe
โชคเช่นกันอะไรประมาณนี้เปล่า
in everything happens for a reason.
ฉันเชื่อในทุกสิ่งที่เกิดขึ้น
Sure, I do. And I can prove it to you.
ฉันทำ และฉันจะพิสูจน์
Now, this winter has been especially.
กับแก หนาวเนี่ยมันมีความพิเศษ คำนี้แปลไม่เป็นนะครับ CRUEL
A few weeks back, I sent a group of men out nearby town
เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ได้ส่งกูไปใกล้กับ
look for food.
ตึกอ๋อได้ส่งกูไปที่เมือง
Only a few came back.
ไปเอาอาหารแต่พวกเขา
They said that the others
ไม่ได้กลับมา
slaughtered by a
โดนสังหาร
crazy man.
โดยไอ้ผู้ชายบ้าคลั่ง
And get this, crazy man traveling with a little girl.
ไก่เด็กตัวน้อย
You see,
แกรู้ ไหม
everything happens for a reason.
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะมันมีเหตุผล
Don't get upset. It's not your fault.
อย่าโมโหล่ะ
Just a kid.
ที่แกผิดพลาดอ่ะ แกมันก็แค่เด็ก
James, lower the gun.
เจมเอาปืนลง
No way, David. I'm not gonna let her go.
ไม่มีทางเดวิด
Lower the gun.
เอาปืนลง เข้าใจยังคือพวกเนี้ยเขาอะส่งพวกเขา
เคยส่งคนไปเอา อาหารแล้วก็
Now give her the medicine.
ไปเอา
โดนไอ้เอลลี่กับไอ้โจเอลนั่นแหละ
จู เอาย้ายหล่อน
สังหาร
The others won't be happy about this.
Yeah, well, that's not your concern.
เฮ้ยแกไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นหรอกนะ ไอ้เอ้ยโดยผู้ชายบ้าข้างไก่เด็กน้อยค่ะ
Move the fuck out of the way.
หลีก ทางออกไป
You won't survive long out there.
แกจะต้องไม่รอด
I can't protect you.
ระวังตัวไว้ดีแล้วกัน ไม่ขอบคุณ โอ้โห
Big fucking guy.
รู้สึกตื่นเต้นน่าดู นั้น แหมตอนนี้บ้านรุ่งพอดี
Let's get out of here.
เราต้องรีบออกจากที่นี่แล้วกระต่ายยังอยู่นะกระต่ายยังอยู่ลืมกระต่ายไปเลย ไป
มันสะกดรอยตามเท้ามาได้
เพราะมันยำหิมะอ่ะ
Come on.
มา
Come on.
แม่คล่องแคล่วเหลือเกินเขาก็แข็งแรงนะ
เดี๋ยวนะ
เอ
เอาลงจอดรถไว้จอดหมา
ลลี่ มาเจอแล้วครับคุณโจกำลังนอนอยู่
Joel?
โจ
มันจะเป็นไข้คุณโจ
I only managed to get a little bit of food. But I
ตัวผู้ชายเหรอครับ
did get this.
เดี๋ยวฉันจะจัดการเรื่องนี้
Move your arm.
ให้ขยับแขน แขนคงบังเปล่าโอ้ฉีดเลยครับโอ้โหแสบจัดเลย เล่นอย่างนี้เลย
Here we go. Sorry.
ขอโทษนะ
All done. That's it.
เรียบร้อยแล้ว
You're gonna make it.
โอ้นอนข้างกันเลย แต่คุณโจก็เคยบอกแล้วนะว่า เอลลี่ก็มาแทนลูกสาวเขาไม่ได้ชื่ออะไรลืมแล้วซาร่ามาแทนซาร่าไม่ได้ ซาร่าเขาก็ประมาณว่าจะเอาโจมาแทนตัวเขาเป็นพ่อไม่ได้อะเพราะเขาไม่ใช่พ่อลูกกันจริงๆอะไรเงี้ยแต่เขารักและผูกพันกันมากนะ โหภาพตอนนี้สุดยอดนะครับ
เอลลี่ระแวงจัด
ภาพที่ผมว่าน่าจะใกล้เคียงกับที่ผมเล่นจริงๆเลยอะเผลอๆมันคือภาพที่ผมเล่นจริงๆเลยภาพที่เราอัดไปเนี่ย
นั่นไงมันมาแล้ว
ที่เราทำคลิป อ๋อพวกคน สะกดรอยตามฉัน
Target me ว่าแล้วมันก็สะกดรอยตาม
track ครับ track ก็คือการแกะรอยสะกดรอยฮะ
โย
ลู่ทาง ฉันจะต้องลากไอ้พวกนั้นไปที่อื่น แล้วเดี๋ยวฉันจะกลับมาโอเคคือเขาจะไป ดึงดูดความสนใจนั่นเอง เพื่อที่จะล่อไม่ให้มาเจอโจโอ้โหสุดยอดครับน้ำทีน้ำใจเลย
โอ้ย
โอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเบาๆเบาๆเดี๋ยวก็แก๊กเดี๋ยวรู้ว่ามาจากบ้านนี้นะฮะ
ใจเย็น
ไป โจที่เขาตกมาแล้วโดนอันนั้นแทงไงลูกโดนเหล็กไง เฮ้ยไปตามรอยม้าโอ้โหงานเข้าเลยหล่อนอยู่นี่ฉันได้ตัวหล่อนแล้ว นี่แล้วกัน
อุ้ย
นี่ไง ยิงซะอ้าว
ยิงซะเดวิด
ยิงเดี๋ยวนี้
โอเค งั้นเราก็จะจบกันเลย
แสดงว่าเดวิดไม่ใช่คนสูงเมื่อกี้ไหวเตี้ยเดวิด ยิงซะ น่าจะประมาณนะเพราะว่าเขามีพูดมีฟัดมีฟดอยู่ให้เล็งไปที่ม้าครับให้เล็งไปที่ม้า
เราจะจบคลิปดีไหมหรือว่าเราจะเล่นกันต่อ
เดี๋ยว เดี๋ยวพ้นตรงนี้ก่อนก็ได้หรือไงพ้นตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ
งั้นขอต่อเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ
พ้น ไปอีกหน่อยนึงแล้วกัน
พ้นตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะจบคลิป
เพราะว่าเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับแต่เชื่อว่าคลิปนี้น่าจะสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วทั้งภาพและเสียง แล้วเดี๋ยวเราจะทำนี้ต่อไปเลยแล้วกัน
ชิ กระโดด What do they want? Fast run
พวกบอกให้ยิงม้าเลย
เอาชิด
อ๋ออะไรเห็นต้องไม่เข้าใกล้ๆเขาลูก
นี่
ไปพ้น น่าจะประมาณนั้นครับ โอ้โหใจตรงกันเลยต้องไปอย่างนี้ เฮ้ยเข้านู่นปะลูกเข้าซุ้ม
นี่ดีกว่า
เหินเลยเหรอเกิดม้าจะขาหักก็ตอนนี้แหละ ยิงไอ้ม้าเลวนั่น มันน่าจะเป็นเรื่องราวของเขาว่า โอ้โหกิ้งลงมา แข่งกับไอ้นี่ได้จีจ้า
ฉลาดนะไม่ยิงคนแต่ยิงม้าเพราะว่าทำให้ม้าตายจะได้เดินต่อ
โอ้ชิป
โอ้ม้
อ่าฮะ
ากู
โอเค เดี๋ยว
ไอ้พวกเลว
โอเคเดี๋ยวไม่ได้ครับจะหยุดไม่หยุดไม่ได้โอ้โหเข้าหัวพอดีเลย
ยิงม้ายิงม้า
โอเค
จะยิงเข้าหัวพวกเองเหมือนที่เองยิงม้าข้านี่แหละ
เดี๋ยว ต้องเติมพลังแล้ว
ยิงม้านี่ไงล่ะยิงม้า
เติมพลัง
ไม่มียา
เติมพลังครับ
ไม่มียา
ไม่มี งั้นสงสัยต้องหาในบ้านโอเคเดี๋ยวเราเข้าบ้านได้พอก่อนแล้วกันเนาะ
โอเค
เดี๋ยวสงสัยอาจจะต้องปิดคลิปที่ บ้านหลังใดหลังหนึ่งก่อนแล้วกัน
บ้านหลังนี้นี่แหละคือบ้านที่เราจะ
เราเข้าไปดูของกันแล้วกันนะครับไหนๆเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวนะขอรู้ก่อน
ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าแบบ ช่วงหาของในตัดได้ตัดเลยครับ
งกไม่เคยเข้าใครออกใครอยู่แล้วของงกเรา
เพราะว่าจะได้ไม่ช้านะครับเพราะว่า ผู้ชมจะได้ไม่เบื่อ ไม่มีแบบอาหารสแน็คให้เราละ
No food no water
ดูให้ดีแล้วลูกดูให้ดีลูกเมื่อกี้ยังมีอีกหน่อยนึงโอเคมีปืนที่โซฟา อาธนู มันมีอีกห้องหนึ่งนะมีห้องเล็กๆมีลิ้นชักเห็นไหม
ตกใจเลยบอก
ดูให้ดีก็เห็นเป็นแท่งยาวๆเองไม่ดูให้รอบคอบเห็นเท่านั้นแหละเห็นเท่านั้นก็เห็นแล้ว มาที่ลูกมามีผ้าพันแผลมาเพิ่มแล้ว มีผ้าพันแผลมาเพิ่มแล้วเติมเลยเติมมันลังเลย
โอเคเราจะจบคลิปไปกับการพันยาของเอลลี่นี่แหละ
ยังไงก็ต้องเติม โอเคเดี๋ยวได้เก็บของแป๊บนึง นะเก็บไว้เคลียร์เลยแล้วเดี๋ยวเราจะได้ปิดคลิปครับมีข้างท้ายตรงนี้ในห้องเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้
ปิด ห้องไหนอ่ะ
ห้องนี้โดนปิดไม้เหรอ
มันปิดไม้ทุกห้องครับเตซี่
เก็บ โอเคครับ
ด่า
ยังไงเดี๋ยว part นี้เราต้องจบแบบหมอบๆแอบๆนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
Subscribe ครับแล้วกดติดตามด้วย
อะไรเนี่ย
แล้ว
โอเคแล้วเราก็จะ bye bye
นี่จิ้มสีข้างโอเคนะครับ
โอเคครับ
ยังไงคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ